ต่อให้คุณต้องร้องไห้นะคะ ก็ขอให้การร้องไห้ครั้งนี้เป็นการร้องไห้ครั้งสุดท้าย เพื่อจะสร้างชีวิตใหม่ให้กับชีวิตของตัวคุณเองค่ะ เหนื่อยไหมกับการที่เราจะต้องร้องไห้ ร้องไห้ ร้องไห้ แล้วก็จมทุกข์อยู่แบบนั้น โดยที่เราอาจจะยังตั้งสติตัวเองไม่ได้ กี่ครั้งที่เราย้ำทุกข์ตลอดเวลาว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับฉันนะ นี่มันเป็นเวรกรรมอะไรของฉันกันแน่ คุณสามารถยุติเวรกรรมและหยุดการร้องไห้ของคุณได้ทันทีนะคะ ถ้าคุณรู้ว่าการร้องไห้ของคุณครั้งนี้มันจะเป็นการร้องไห้ ร้องไห้ครั้งสุดท้ายในชีวิตคุณค่ะ ตั้งสติและบอกตัวเองว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อมีชีวิตแบบนี้ เราจะเลือกที่จะกำหนดมันผ่านกระบวนความคิดของคุณ มันเป็นหลายครั้งใช่ป่ะที่คุณร้องไห้แล้วคุณไม่เคยกำหนดว่าเนี่ยจะเป็นการร้องไห้ครั้งสุดท้าย แต่คุณกำหนดมันเรียบร้อยแล้วนะว่าทำไมฉันต้องเสียใจแบบนี้ มันจึงเหตุเกิดเหตุการณ์เสียใจซ้ำมาซ้ำไป ลองบอกตัวเองใหม่นะคะ ถ้าเกิดคุณมีโอกาสที่จะร้องไห้อีกสักครั้งหนึ่ง ก็ขอให้การร้องไห้ครั้งนี้มันมีที่มาที่ไปที่เราเลือกที่จะร้องไห้เพื่อจบจบไปแล้วก็เดินหน้าใหม่สู่ชีวิตที่ดีมากกว่าเดิมค่ะ ครูซันไรส์อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนคลิปดีๆมีประโยชน์เพียบเลย ถ้าเกิดคุณถูกใจก็อย่าลืมกดทุกปุ่มนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ